ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ คลิปเสียงผู้ใหญ่นิ่ม คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่หมอปอ เอาไปเปิด เกิดจากผู้ใหญ่นิ่มเป็นคนปล่อยคลิปเหรอคะ เข้าใจมาตลอดว่าคลิปถูกปล่อยมาจากผู้หญิงคนนั้นนะคะ เห็นว่าทะแนะจะดำเนินคดีกับผู้ใหญ่นิ่มว่าเป็นคนเอามาปล่อย ว่าสั้น ทะแนะ ขู่ลุงพลอีกต่างหากว่าคดีที่ลุงพลฟ้องทะแนะ ถ้าศาลยกฟ้องทะแนะจะฟ้องกลับทันทีกลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษทางอาญาว่าสั้น ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าเรื่องนี้ผู้ใหญ่นิ่มน่าจะเป็นผู้เสียหายนะ ถัดมานะครับบอกว่าผู้ใหญ่นิ่มเป็นผู้เสียหาย ถัดมานะครับบอกว่าวุ่นวาย ยุ่งเหมือนลิงแก้แห รอดูผลกรรม จากการกระทำก็แล้วกัน ถัดมานะครับบอกว่า คลิปเสียงนี้หมอปอเป็นคนปล่อยครั้งแรกเลยค่ะ แล้วหมอปอก็เอาไปให้ตำรวจ แล้วตอนนั้น ลองไปรื้อคลิปดูนะคะ ถ้าเขาไปลบค่ะ เพราะฉัน ว่างงานตอนนั้นดูทุกตอนที่หมอปอพาลุงไปทุกที่ค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าถ้าจำไม่ผิดแกไปแจ้งความคนปล่อยคลิปนะ ถัดมานะครับบอกว่ามันถ้าจะบ้า ถ้าใครไม่แกร่งจริงน่ะ เอาไม่อยู่นะคะ ไม่เคยทำอะไรผิดเลยกิ้งกือ ถัดมานะครับบอกว่า ทะแนะจะขู่ให้พลถอนฟ้องอีกหรือเปล่า ถัดมานะครับบอกว่าโอ้ย ถัดมานะครับบอกว่า คลิปนั้นมีคนปล่อยค่ะ และผู้ใหญ่นิ่ม ยังได้แจ้งความคนปล่อยคลิป จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการถอนแจ้งความเลยค่ะ เคยได้คุยกับคนใกล้ชิดผู้ใหญ่นิ่ม ถัดมานะครับบอกว่า สงสารพ่อผู้ใหญ่เด้ เถยนี่น่ะ เป็นนักร้องหรา ร้องจัง เอาของตัวเองให้รอดก่อนไหม งึดหลาย ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบูรณ์ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ข่าวดีลุง เมื่อพยานเอกมีธรรมะ ได้ฟังพ่อแบมนั่งพูดคนเดียว ลงคลิป การพูดคนเดียวถือว่าออกมาจากใจ เนื้อหามีธรรมะหลายเรื่อง แสดงว่าเขามีธรรมในใจ ติดตัวมานานแล้ว เช่นเขาพูดว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คิดว่าเวรกรรมมีจริง ก่อนตายควรมีความดีติดตัวไว้บ้าง ไม่อยากให้ใครทำร้ายใคร อย่ามัวแต่กอบกวย ความมั่งมี โดยไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อน คนเดือดร้อนเขา ไม่มีความสุข ให้ตำแหน่งพยานปากเอกทั้งที่ผมไม่อยากรับ ใครอยากรับตำแหน่งนี้บ้าง เพราะความเดือดร้อนของใครที่ทำให้ผมได้ตำแหน่งนี้ นกฮูกร้อง ทำให้จิตใจไม่ดีไม่อยากให้เกิดเหตุร้ายกับใคร นี่ละน้อชีวิตคนเราเอาแต่โมโหเป็นคนไม่ชอบฟังเหตุผล ไม่คิดหน้าคิดหลังไม่คิดถึงใจคนอื่น มันโยงไปถึงคนรอบข้างคนอื่นอย่างผม รู้สึกหนักใจที่ได้ตำแหน่งนี้ ผม ไม่อยากรับ ทุกวันนี้ ไม่มีความสุขต้องฝืนยิ้ม ทำให้ผมต้องใช้ชีวิตลำบาก อยากให้มันออกมาดีทุกฝ่ายทุกคน แต่มันจะแย่ลงทุกวันหรือเปล่า นี่แหละครับใครมีลูกก็พยายามสอนลูกให้เป็นคนดี ถ้าลูกทำไม่ดีในอดีตปัจจุบันก็ต้องเกรงใจและไปช่วยเขา ในเรื่องที่เราไม่เต็มใจ การสอนคน เป็นลูกอย่าใช้ความรุนแรง ควรมีเหตุผล คนอื่นจะได้ไม่เดือดร้อน เวรกรรมมีจริง ไม่อยากให้ใครทำร้ายใคร คนเราเกิดแล้วตาย ก่อนตาย ขอให้ทำความดีบ้าง ไม่ใช่คิดจะกอบกวยความมั่งมี โดยไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อน ไม่ได้ทำผิด ทำไมต้องเดือดร้อนด้วย ไม่อยากรับตำแหน่ง เพราะความผิดเดือดร้อนของใครที่ทำให้ผมถูกยัดเยียดตำแหน่งนี้ให้ ผม ก็อยากถามว่าใคร จะรับตำแหน่งนี้บ้าง พ่อแบมพูดมีธรรมะสอนใจหลายจุด การพูดไม่ได้หมายถึงลุงพล ทำให้เกิดแสงสว่างส่องมาที่ลุง นิมิตหมายนี้คือพ่อแบมต้องการพูดความจริงจากใจซึ่งเป็นผลดีต่อลุง โดยตรง ผมอ่านเนื้อความเต็มไว้ใน YouTube ช่องวีระ หลงสมบุญ สวัสดีครับวีระหลงสมบุญคดีน้องชมพู่นางนรินทร์เงินนามหรือแม่ถอนอดีตสหายคนสนิทของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลเปิดเผยว่าเรื่องของการออกหมายจับถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และเป็นเรื่องที่ชาวบ้านรอคอยมานานยอมรับว่าเป็นเรื่องที่พูดยากและไม่เคยคิดเหมือนกันว่าลุงพลจะเป็นคนก่อเหตุทำร้ายน้องชมพู่เพราะที่ผ่านมาทั้งการออกค้นหาเบาะแสการไปดูในสถานที่ต่างๆลุงพลก็มีส่วนร่วมทุกครั้งตนจึงคาดไม่ถึงว่าหมายจับจะออกที่ลุงพล แต่ทั้งนี้ ก็ต้องเคารพในพยานและหลักฐานที่มีของตำรวจ หากย้อนกลับไปในการค้นหาเบาะแสน้องชมพู่ในแต่ละครั้ง รวมถึงในวันที่เกิดเหตุตนมีโอกาสเจอกับลุงพลและยังมีโอกาสไปส่งพระ ในตัวเมืองมุกดาหารด้วยกัน ลุงพลก็ไม่มีอะไรผิดแปลก ทำตัวตามปกติ ตนก็ยังให้กำลังใจและบอกไปว่าเด็กคงไม่ไปไหนไกล เดี๋ยวกลับหมู่บ้านไปก็ไปช่วยกันค้นหา ซึ่งก็ไม่คิดว่าผลสุดท้ายจะเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ อย่างไรก็ตาม ตนก็ไม่มีอะไรจะแสดงความคิดเห็นมากไปกว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ในหมายจับ เพราะยอมรับว่าค่อนข้างเสียใจที่คนใกล้ตัวมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ ตนเสียใจที่ไปการันตีปกป้องคนผิด และสุดท้าย แล้วก็มาเป็นแบบนี้ ภายหลัง นายชัยพลวิภาหรือลุงพลได้ออกจากหมู่บ้านกกอกเมื่อช่วงกลางดึก และโผล่เข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อพบกับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ยินดีกับพ่อแบมนะคะ ที่ไลฟ์สดได้แล้ว มีคนดูเยอะพอควร เห็นพ่อแบมพูดถึงคนที่ จะถามค้านหน้าบัลลังก์ว่าพ่อแบมเตรียมตัวมาดีแล้ว รู้ว่าเขาจะถามหรือไม่ถามอะไร เอาจริงๆ ไม่ต้องเตรียมอะไรหรอกค่ะ หน้าบัลลังก์เตรียมแค่ความจริงก็พอ อย่าเหมือนอย่างในตอนไปคัดค้าน การประกันตัว ตอนนั้นเตรียมไปทุกอย่างยกเว้นความจริงว่าไม่เคยโดนข่มขู่ ขึ้นศาลงวดต่อไป พ่อแบมเตรียมความจริงไป รับรองใครจะถามอะไรพ่อแบมย่อมตอบได้หมด จริงไหมคะ ลอง sample คำถามง่ายๆก่อนนะคะ ที่พ่อแบมให้สัมภาษณ์กับนักข่าว ช่องจุดๆๆว่าวันนั้น 11 พฤษภาคม 63 ตอน 9:15 น.เจอชัยพลในสวนยาง หน้าบ้าน แล้วคุยกับชัยพลเกี่ยวกับข่าวใหญ่ในหมู่บ้าน เรื่องชมพู่หายตัวไป พ่อแบมยืนยันหรือไม่ ใครเป็นคนเริ่มคุย แล้วรู้จากไหน ถ้ายืนยันตรงนั้นแปลว่า ยืนยันว่า 9:15 น.ชมพู่หายไปแล้ว อย่างแน่นอนถึงเป็นข่าวใหญ่ เตรียมความจริงไว้ตอบคำถามเหล่านี้ก็พอแล้วค่ะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า บ้านพ่อบอปลูกต้นยางหรือเปล่า ถ้าปลูกกลับไปดูใหม่ว่าต้นยางหรือต้นจุดๆๆปลูกได้งามจริงๆ ถัดมานะครับบอกว่า เท่าที่เคยได้ยินน่าจะ7 โมงกว่าหรือเปล่าที่เจอลุงถัดมานะครับบอกว่าขนาดเสียงนกร้อง ข้างบ้านยังกลัวเลย ถ้าในศาลจะจุดๆๆหรอ ถัดมานะครับบอกว่า คิดยังไงมีช่องกับเขาเนี่ยถัดมานะครับบอกว่างง ถัดมานะครับบอกว่าพยานฝ่ายโจทก์ที่เป็น คุณกับจำเลยหรือเปล่านะ ชักชอบเธอแล้วซีบอพ่อบอ คดีน้องชมพู่แม่น้องชมพู่อยากให้คนร้ายได้รับโทษสูงสุดชีวิตแลกชีวิต พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาลุงพลฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแม่น้องชมพู่ชี้คู่ควรกับข้อหานี้ครอบครัวได้รับความยุติธรรมอยากให้ชดใช้ด้วยชีวิตผู้สื่อข่าวจังหวัดมุกดาหารรายงานว่าหลังจากเมื่อวานนี้ทีมพนักงานสอบสวนคดีการเสียชีวิตของเด็กหญิงอรวรรณ วงศ์ศรีชาหรือน้องชมพู่ ได้เรียกนายชัยพลวิภาหรือลุงพลมารับทราบข้อกล่าวหา ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาหลังก่อนหน้านี้ได้แจ้งข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป โดยลุงพล ได้ ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาและ ไม่ได้สัมภาษณ์แต่อย่างใด ด้านนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ให้สัมภาษณ์ว่าถ้าความรู้สึกส่วนตัวคือครอบครัวเราได้รับความยุติธรรมมันดีขึ้นจาก3ข้อหาแรกนะ รู้สึกว่าคู่ควรกับข้อหานี้เพราะลูกเราเสียชีวิต การตายของน้องชมพู่คือการตายอย่างทรมานแม้น้องจะไม่กลับมาแล้วแต่ก็อยากให้คนร้ายได้รับโทษสูงสุดคือชีวิตแลกชีวิต อยากให้ชดใช้ด้วยชีวิตแม่เชื่อว่าจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้น